รองศาสตราจารย์ว่าที่ร้อยตรี ดร.ชูชาติ พยอม รองคณบดีฝ่ายวิชาการคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการประจำคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีในครั้งที่ 9 ณ ห้องประชุมชั้น 2 อาคารคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม ซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมกว่า 2 ใน 3 เมื่อวันที่ 8 กันยายน 2566 โดยมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาเกี่ยวกับการพิจารณาผลการเรียนของนักศึกษาในภาคปกติและภาคพิเศษ การพิจารณาแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาระดับคณะ ประจำปีการศึกษา 2566 การพิจารณาการยื่นขอค่าตอบแทนพิเศษ ของพนักงานในสถาบันอุดมศึกษา ที่ดำรงตำแหน่งทางวิชาการระดับผู้ช่วยศาสตราจารย์จำนวน1ราย เพื่อเสนอความเห็นต่อสภาวิชาการ รวมถึงการพิจารณาเสนอชื่อคณะอนุกรรมการในการประเมินผลการสอนล่วงหน้า เพื่อยื่นขอกำหนดตำแหน่งทางวิชาการ ระดับรองศาสตราจารย์จำนวน1รายด้วย